โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับบิ๊กแมตช์พี่จะเลือกเกมเวลาตีสองตรงเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ลิเวอร์พูลจ่าฝูงจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันครับลิเวอร์พูลเจ็ดสิบแต้มจากการชนะยี่สิบเอ็ดเสมอเจ็ดแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดในลีกคือการเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามหนึ่ง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไปตกรอบในแชมเปี้ยนลีกแพ้เปแอสเชนะครับแล้วก็กลางเดือนไปแพ้นิวคาสเซิลพลาดแชมป์คาราบาวคัพไปนะครับทีนี้อาร์เนอร์สล็อตต้องกลับมามุ่งมั่นในลีกนะครับสภาพทีมไม่มีเทรนต์แบดลี่โจโกเมสที่ยังเจ็บตัวหลักก็ประตูอลีซงนะครับเกมรับควันซ่าน่าจะเล่นแบ็คขวาทางซ้ายเป็นดูโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์ก็โกนาเต้กับฟานไดนะครับตรงกลางกาเวนแบกโซบอสไลแม็กอลิสเตอร์แนวรุกน่าจะกลับมาเป็นเซตนี้นะครับซาร่ากักโปแล้วก็หลุยดีอาร์สโดยมีโชต้ากับนูนเยสเป็นตัวสอดแทรก
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่เอฟเวอร์ตันสามสิบสี่แต้มจากการชนะเจ็ดเสมอสิบสามแพ้เก้าเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมมา หนึ่งหนึ่ง นะครับเดวิดมอยหมดสิทธิ์ใช้งานอิลิมัน เอ็น ดี ไอ เดอะไวท์แม็กเนลแล้วก็โดมินิกคาเวิร์ดเลวินที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักก็จะแดนพิกฟอร์ดเป็นประตูครับเกมรับทาคอฟสกี้กับเบรนเวดตรงกลางอีซ่ากานาเกเจมส์การ์เนอร์นะครับแนวรุกอับดุลลาดูคูเร่คาร์ลอสอัลคาลาสแจ็คฮาริสันหน้าเป้าเป็นเบโต้ครับนัดแรกเจอกันเสมอ สองสอง บ้านเอฟเวอร์ตันแน่นอนก่อนเกมลิเวอร์พูลเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยก็นำโด่งอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยแม่ต้องพยายามมุ่งมั่นในลีกนะที่เอฟเวอร์ตันเสมอมาสี่นัดติดต่อกันนะครับแถมในลีกไม่แพ้มาเก้าเกมติดชนะสี่เสมอห้าครับอย่างไรก็ตามครับก่อนเกมลิเวอร์พูลเป็นต่อเยอะพี่เจตมองว่านักเตะลิเวอร์พูลหลายคนเริ่มกลับมาสมบูรณ์แล้วก็เริ่มสดมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้มันกำศึกหนักติดๆกันมาส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยน่าจะหมดช่วงโปรโมชั่นแล้วครับมองว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจัดหนักครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลพี่เจตมองว่าน่าจะยิงขาดถึงสองลูกได้ซ้ำนะครับให้เชียร์หงแดงลิเวอร์พูลเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย